ตินายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ที่จังหวัดกาญจนบุรีติดตามเร่งแก้ปัญหาในเรื่องของภัยแล้งค่ะ แล้วก็โครงการการจัดการน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะคะ และมีมาตรการในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเยียวยาอย่างไรแบบไหนกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างไรเดี๋ยวเราไปติดตามค่ะ
ท่านนายกรัฐมนตรีนั้นก็สั่งการนะครับโดยเฉพาะเรื่องของธุรกิจผิดกฎหมายที่มีอยู่เกลื่อนเมืองคนที่เขาทำมาหากินสุจริตชนนั้นก็รู้สึกว่ากระอักกระอ่วนใจไม่เป็นไรครับท่านนายกรัฐมนตรีก็ดำเนินการสั่งปราบปรามสิ่งผิดกฎหมายหลากหลายเรื่องนะครับทั้งเรื่องขนาดใหญ่เช่นแก๊งคอลเซ็นเตอร์แม้จะยังคงมีบ้างแต่ว่าเราดำเนินการจับกุมอย่างต่อเนื่องครับเรื่องนี้สำคัญนะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับเรื่องบัตรทอง30 บาทรักษาทุกที่จำได้ไหมครับ20 กว่าปีที่แล้วโอ้โหค่อนแคะกันบอกว่า30 บาทตายทุกโรคโอ้โหแต่ว่ามันผ่านมา 10-20 ปีท่านผู้ชมครับเราได้สร้างโอกาสให้กับคนไทยหลายประเทศใช้นโยบายนี้ไปทำบ้างนะครับแต่ว่าที่ work ที่สุดก็คือประเทศไทย มีข่าวลือเหลือเกินนะครับบอกว่าโอ้ยโครงการนี้เนี่ยเจ๊งขาดทุนระบบจะล่มภายใน3 ปีผมย้ำอย่างนี้นะครับระบบต่างๆนี้เนี่ยถ้ากำไรอ่ะแปลก การทำขาดทุนแต่ว่าการบริหารจัดการเพื่อสุขภาพที่ดีของพี่น้องประชาชนที่ใช้เงินเพียงน้อยนิดในการรักษาตั้งแต่โรคมะเร็งนะครับโรคอะไรก็แล้วแต่ที่มันอันตรายและต้องใช้เงินมหาศาลท่านลองเข้าโรงพยาบาลเอกชนดูครับและท่านจะรู้เลยครับแค่ผ่าตัดไส้ติ่งเนี่ยมีแสนนะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมครับนี่คือนโยบายของรัฐบาลที่ทำมาอย่างต่อเนื่องในอดีตจนมาถึงรัฐบาลพรรคเพื่อไทยในปัจจุบันครับโดยเฉพาะท่านนายกรัฐมนตรีก็ย้ำนะครับไปดูเรื่องนี้ครับนายกรัฐมนตรีพูดชัดครับว่า30 บาทรักษาทุกที่ไม่มีล้มมีแต่เพิ่มงบประมาณรายจ่ายประจำปี69ที่ผ่านมาท่านฟังครับ เน้นสุขภาพคนไทยต้องดีมีหมอดูแลทุกมิติครับ รายละเอียดของข่าวนี้ครับหลังจากที่มีผู้ปล่อยข่าวนะครับบอกว่าโครงการ30 บาทรักษาทุกที่ขาดทุนและ3 ปีจะยกเลิกนั้น โปรดฟังทางนี้นะครับย้ำไม่เป็นความจริงครับภาษาวัยรุ่นยุคก่อนเขาเรียกว่าพูดเท็จเพราะท่านผู้ชมครับลองฟังต่อนะฮะในปีงบประมาณ69ที่จบไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาครับก็ได้จัดสรรงบประมาณรายจ่ายให้กับกระทรวงสาธารณสุขที่ดูแลในเรื่องนี้เนี่ยประมาณ 265,290 ล้านบาทครับ ในโครงการนี้เนี่ยถือว่าเป็นการจัดสรรงบประมาณมากที่สุดนะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับมากที่สุดตั้งแต่เคยจัดสรรให้กับกองทุนบัตรทองหรือว่า30 บาทรักษาทุกที่ครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลใจอะไรนะครับในขณะเดียวกันครับนโยบายของรัฐบาลซึ่งถือว่าเป็นเรือธงล้มได้ยังไงล่ะครับก็ผมบอกไงฮะของพวกนี้มันจะกำไรได้ยังไงล่ะครับไปรักษานะครับราคาจริงๆหลักหมื่นจ่ายแค่นี้ก็เป็นเรื่องปกติที่เราเอาเงินทั้งหลายแหล่มาบริหารจัดการครับเพื่อให้สุขภาพของพี่น้องคนไทยนั้นเนี่ยได้มีสุขภาพที่ดีอ่ะคนเขาก็ไม่ได้รวยทุกคนนะแล้วก็หลายคนก็โอ้โหพอเจ็บไข้ได้ป่วยนึกถึงภาพสมัยก่อนนะท่านผู้ชมครับ เมื่อสัก 20-30 ปีที่แล้วนะเราจะจำภาพนี้ได้ไหมครับมาโรงพยาบาลใช่ไหมป้าใช่ ป้าเป็นโรคอะไรโอ้ฉันอาการหนักมากเลยปวดท้องปวดไส้ติ่งป้ามีตังค์ไหม เห็นไหมฮะไม่มีหรอกอีหนูป้าไม่มีตังค์หรอก อ้าวแล้วจะต้องให้ทำยังไงอ้าวถ้าป้าไม่มีตังค์ท่านเดินป้าเดินอ้อมตึกนี้ไปข้างหลังนะครับตึกอะไรรู้ไหมท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ตึกอนาถาคำนี้เคยได้ยินไหมเห็นไหมครับสมัยก่อนเนี่ย ใครก็แล้วแต่ที่ไม่มีสตังค์ไปหาหมอเนี่ยเขาจะให้ไปตึกด้านหลังครับเรียกว่าตึกอนาถาตั้งแต่มี30 บาทรักษาทุกโรคค่อนแคะกันยุคแรกๆหลังจากนั้นก็ได้รับการยอมรับมาจนถึงปัจจุบันจนมาเป็น30 บาทรักษาทุกที่เพราะฉะนั้นวิธีการแตกต่างกันไปครับไม่ต้องกังวลนะครับและผมจะขออนุญาตย้ำผมได้มีโอกาสพูดคุยกับเลขาธิการของสปสช.ครับก็คือคนที่ดูแลเรื่องของสุขภาพทั่วหน้าเนี่ยนะครับก็คือนายแพทย์จเด็ดธรรมทัชอารีเลขาธิการสปช.ครับตอบคำถามผม 5-6 ข้อครับคำถามที่1ท่านผู้ชมครับผมถามอย่างนี้ครับเห็นปล่อยข่าวกันเยอะพี่หมอครับบัตรทองจะล่มสลายในอีก3 ปีจริงไหมครับคุณหมอตอบอย่างนี้ครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับ โอ้ยไม่จริงเลยครับ มีการปล่อยข่าวแบบนี้บ่อยๆและก็ปล่อยหลายยุคในอดีตทางด้านการเมือง ยิ่งตอนไหนเห็นว่านโยบายนี้ดีชาวบ้านชอบเป็นนโยบายของรัฐบาลก็ยิ่งปล่อยข่าวเชิงลบดิสเครดิตกันทั้งๆที่การพัฒนาสาธารณสุขของไทยได้รับการยอมรับระดับโลกและก็เป็นหนึ่งในนโยบายหลักของรัฐบาลครับ อันนี้คือคำถามที่1ผมถามต่อครับคุณหมอครับ คำถามที่2เงินบำรุงคงเหลือของโรงพยาบาลลดลงเรื่อยๆถ้าไม่แก้ไข จะอยู่ไม่ถึง3 ปีจะทำให้ระบบสาธารณสุขพังจริงไหมครับพี่หมอครับคุณหมอตอบอย่างนี้ครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับโอ้ยไม่จริงเลยครับข้อมูลของสธ.สาธารณสุขเนี่ยบอกว่าปัจจุบันเงินบำรุงคงเหลือหลังหักหนี้สินโรงพยาบาลเนี่ยมีมากในระบบกว่า 40,000 ล้านบาทครับ ซึ่งช่วงโควิดเนี่ยเหลืออยู่ประมาณ 14,000 ตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นมาก่อนหน้านั้นเนี่ยต่ำกว่า 10,000 บาทด้วยครับนี่คุณหมอชี้แจงผมนะฮะและก็วันนี้เนี่ยถือว่าดีขึ้นครับเพราะว่าโรงพยาบาลหลายแห่งก็นำเงินบำรุงเหล่านี้เนี่ยไปสร้างบ้านพักให้แพทย์พยาบาลและทำสวัสดิการต่างๆเพิ่มเติมเสียด้วยซ้ำซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดีของรัฐบาลครับที่สนับสนุนดูแลบุคลากรของการแพทย์ครับ ผมก็ถามต่อท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับในคำถามที่3ครับมี6ข้อนะฮะ คุณหมอครับมีข่าวปล่อยว่าปี68นี้เนี่ยปีเนี้ยสปสช.จ่ายค่ารักษาผู้ป่วยอยู่ที่ 7,100 บาทต่อข้อมูลของโรคจริงไหม ซึ่งหากเป็นราคานี้ทำให้คุณภาพคงที่หรือไม่ดีขึ้นจริงไหมครับพี่หมอครับคุณหมอตอบอย่างนี้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับ โอ้ยไม่จริงเลยครับตัวเลข 7,100 บาทเนี่ยมาจากการคำนวณผู้ป่วยในสถานการณ์ที่คาดว่าจะเพิ่มขึ้น ซึ่งบัญชีที่ผ่านมามีองค์ประกอบในการพิจารณาครับโดยสรุปแล้วเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการกำหนดอัตราไว้ที่ 350 บาทโอ้โห คนละเรื่องเลยนะครับข่าวปล่อยกับข่าวจริงเนี่ยครับโดยสรุปครับราคา ที่ดูแลต่อหัวนะครับหรือว่าบัญชีของโรคเนี่ยดีขึ้น คำถามที่4ครับท่านผู้ชมครับผมถามบอกว่าเอ๊ะเพิ่มสิทธิประโยชน์ให้ประชาชนทุกปีแต่งบประมาณที่เพิ่มขึ้นไม่เพียงพอจริงหรือไม่ครับโอ้ยคุณหมอตอบนะฮะไม่จริงเลยครับบอร์ดสปสช.มีมติเพิ่มเงินให้ทุกครั้งแล้วก็มีการแยกหมวดชัดเจนครับที่ผ่านมาก็มีแต่เพิ่มขึ้นทุกปีตามดัชนีและก็เพื่อหลักประกันสุขภาพของประชาชนที่ดีทั่วหน้าครับข้อที่5นะฮะ ปล่อยข่าวลือกันว่าสปสช.ได้จ่ายค่ารักษาต่ำกว่าต้นทุนจริงและทำให้โรงพยาบาลขาดทุนจริงหรือไม่ครับโอ้โหอันนี้คมนะครับคำถามนี้ คุณหมอเจเดตบอกอย่างนี้ครับบอกว่าที่มีเงินบำรุงติดลบจริงส่วนใหญ่อยู่ในพื้นที่ชายแดนทุรกันดารยอมรับนะฮะแต่ว่ากระทรวงสาธารณสุขเนี่ย ไม่เคยปล่อยปละละเลยครับใช้วิธีการบริหารจัดการแบบโรงพยาบาลพี่ดูแลโรงพยาบาลน้องพูดง่ายก็คือโรงพยาบาลนั้นมีเงินเยอะใช่ไหมก็เอายืมมาก่อนแล้วเดี๋ยวก็มาคืนกันแล้วก็มาโปะกัน อันนี้ผมก็เพิ่งรู้นะท่านผู้ฟังครับ คำถามสุดท้ายครับ สมัยก่อนคุณต้องไปโรงพยาบาลใช่ไหมครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับท่านต้องไปรอคิวใช่ไหมฮะแต่จริงๆท่านอาจจะแค่ปวดท้องอ่ะโทรศัพท์ได้ไหมอ่ะใช่ไหมฮะโทรศัพท์พูดคุยกับหมอได้ไหมหรือว่าวิดีโอคอลได้ไหมคำถามที่6ครับโครงการนี้เช่นให้คนไข้ไปรับยาที่ร้านยาบริการส่งยาถึงบ้านประชาชนชื่นชมมากเพราะไม่ต้องไปแออัดในโรงพยาบาลทำไมยังมีหมอบางคนกลับไม่เห็นด้วยกล่าวหาว่าเงินไม่พอแต่กลับเอาส่วนหนึ่งไปให้ร้านยาแทนโอ้คำนี้คมนะฮะ ตอบอย่างนี้ครับ ประชาชนเจ็บไข้ได้ป่วยเล็กน้อยเนี่ยบางโรคทำไมจะต้องไปขอบัตรคิวบางโรคต้องไปนั่งรอนะครับบางโรคเป็นโรคที่คุณเคยมาหาหมอแล้วแต่คุณอยากได้ยาต่อเนื่องและนอกจากนั้นครับมีแอปพลิเคชันต่างๆที่สธ.เนี่ยพยายามทำนะครับแล้วก็สายด่วนอะไรต่างๆที่สำคัญครับมีการบริการส่งถึงที่ก็เป็นการลดการเดินทางแม้ท่านจะต้องออกไปที่โรงพยาบาลแม้ท่านจะต้องออกไปที่ร้านขายยาท่านก็มีต้นทุนของการเดินทางทั้งสิ้นครับนี่เป็น6คำตอบครับในเรื่องของ30 บาทรักษาทุกโรคแหมผมก็ใช้เวลาค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับแต่ว่าเพื่อย้ำให้ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังได้ทราบถึงโครงการนี้มีแต่จะพัฒนามากยิ่งขึ้นในรัฐบาลชุดนี้ครับ ไปดูเรื่องที่6ครับเรื่องของโครงการย้ำนะครับเรื่องของวินัยการจราจรคือวินัยของชาติท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้สั่งการผ่านทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและส่วนราชการที่เกี่ยวข้องครับว่าช่วงนี้เนี่ยคนในสังคมไทยปล่อยปละละเลยเรื่องของการขับขี่ยานพาหนะเหลือเกิน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการไม่สวมหมวกกันน็อก และการขับขี่ไม่สนสัญญาณไฟไม่ระมัดระวังยกตัวอย่างเช่นในกรุงเทพมหานครทางม้าลายล้วนๆนะครับไม่มีทางแมวเลยก็ยังไปจอดรถทับทางม้าลายถ้าเป็นฝรั่งมังค่าเลยครับเขาเดินขึ้นรถเลยนะฮะคือข้ามหลังคาไปเลยนะครับอันนี้แหละครับคือสิ่งสำคัญครับมอเตอร์ไซค์ในกรุงเทพมหานครเห็นไฟแดงไม่จอดครับ ชิงชังหรือว่ากระร่อนก็มิอาจจะทราบได้ไปวนบ้างย้อนสอนบ้างเพื่อจะให้ตัวเองได้ไปเร็วอันนี้เป็นสิ่งที่รัฐบาลดูแลและก็เร่งแก้ไขนะครับ ไปดูการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันพุธที่ผ่านมาท่านผู้ชมครับเป็นการเลื่อนการประชุมจากวันอังคารนะครับซึ่งเป็นวันหยุดนะครับแล้วก็มาประชุมวันพุธท่านนายกรัฐมนตรีมีข้อสั่งการครับผมแถลงข่าวที่ตึกนารีสโมสรรับฟังและรับชมครับ ก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีท่านนายกรัฐมนตรีมีข้อหารือและสั่งการในที่ประชุมดังต่อไปนี้นะครับโดยเฉพาะเรื่องของสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาครับท่านนายกรัฐมนตรีก็ย้ำว่า ขอให้คณะรัฐมนตรีทุกท่านนะครับร่วมกันแก้ไขปัญหาโดยเฉพาะปัญหาในเรื่องของข้อมูลข่าวสารที่อาจจะมีข่าวเท็จเป็นจำนวนมากในขณะนี้และมีการส่งต่อกันไปซึ่งสถานการณ์ชายแดนในขณะนี้รับรายงานเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาพี่น้องทั้งสองประเทศและการค้าขายจาก6ด่านหลักสำคัญและอีก11จุดผ่อนปลนตั้งแต่ชายแดนไทยกัมพูชาตั้งแต่จังหวัดจันทบุรีตราดไล่ขึ้นไปจนถึงอุบลราชธานีนะครับขณะนี้ก็เปิดให้บริการข้ามพรมแดนไปตามปกติในขณะนี้ครับ นอกจากนี้ครับสถานการณ์ในการแก้ไขปัญหาก็จะยึดหลักตามข้อตกลงหรือว่าบันทึกความเข้าใจ MOU 43 อย่างสันตินะครับเพื่อไม่ให้เกิดการสูญเสียและความเสียหายที่ไม่จำเป็นครับซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้ให้สัมภาษณ์ไปเมื่อช่วงเที่ยงวันที่ผ่านมาแล้วนะครับนอกจากนี้ครับมอบหมายให้กระทรวงการต่างประเทศรับผิดชอบในเรื่องของการแถลงข่าวสถานการณ์เป็นระยะโดยให้ประสานข้อมูลนะครับกับกระทรวงกลาโหมกับกองทัพและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อให้ข้อมูลที่เป็นความจริงกับสถานการณ์ต่างๆให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบนะครับ นอกจากนี้ครับท่านได้สั่งการให้กับ กระทรวงดิจิทัลและหน่วยงานความมั่นคงนะครับเข้มงวดควบคุมไม่ให้เกิดข่าวเท็จหรือว่า fake news ครับที่ยุยงปลุกปั่นในสถานการณ์ที่เปราะบางในขณะนี้ และขอความร่วมมือให้สื่อต่างๆรวมทั้งโซเชียลมีเดียและภาคส่วนต่างๆนะครับที่มีสังกัดและไม่มีสังกัดและก็เป็นส่วนบุคคลเนี่ยนะครับช่วยกันกรองอันไหนที่คิดว่าเป็นข่าวเท็จก็ขอให้ลบเสียนะครับแล้วก็อย่าปลุกเร้าขยายความขัดแย้งมากยิ่งขึ้นครับเนื่องจากไม่มีประโยชน์ใดๆต่อพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับและก็สถานการณ์ในด้านของการค้าและเศรษฐกิจของประชาคมอาเซียนครับ นอกจากนี้ครับท่านนายกรัฐมนตรียังกล่าวในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีว่าขอส่งกำลังใจให้กับทุกเหล่าทัพและทหารที่อยู่ในแนวหน้าครับขอให้รักษาอธิปไตยและทำหน้าที่ด้วยความอดกลั้นเพื่อความสงบสุขของพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศครับและท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้ยืนยันนะครับว่ารัฐบาลจะเร่งรัดในการแก้ไขปัญหาให้คลี่คลายโดยเร็วที่สุดในขณะนี้ครับ ประเด็นต่อมาครับที่ท่านนายกรัฐมนตรีมีข้อสั่งการครับก็คือได้รับการเรียกร้องนะครับจากนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทยจำนวนมากเลยครับว่าให้รัฐบาลไทยนั้นจัดสถานที่สูบบุหรี่ในสนามบินเพื่อให้เป็นสากลเหมือนกับสนามบินทั่วโลกนะครับซึ่งนายกรัฐมนตรีนั้นก็สั่งการให้กระทรวงสาธารณสุขกระทรวงคมนาคมการท่าอากาศยานแห่งประเทศไทยกรมท่าอากาศยานบูรณาการความร่วมมือกันนะครับว่าถ้าเกิดจัดพื้นที่สูบบุหรี่ภายในท่าอากาศยานที่เหมาะสม และก็ต้องไม่กระทบกับคนที่เขาไม่สูบบุหรี่ด้วยเนี่ยแล้วก็ไม่ขัดต่อกฎหมายจะต้องทำแบบไหนอย่างไรครับแล้วก็ให้สาธารณสุขและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปพิจารณาทบทวนและแก้ไขกฎหมายระเบียบข้อบังคับที่เกี่ยวข้องเพื่อให้สอดคล้องกับแนวทางในการดำเนินการในการกำหนดพื้นที่สูบบุหรี่ต่อไปครับซึ่งสนามบินทั่วโลกก็มีพื้นที่ไว้ให้กับนักเดินทางได้ใช้บริการนะครับก็เป็นข้อสั่งการ2ประเด็นหลักๆนะครับ และนั่นก็คือข้อสั่งการของท่านนายกรัฐมนตรีในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีครับวันนี้รองศศิการวัฒนจันทร์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีน่าจะมีเรื่องของพลังงานมาฝากติดตามรับชมได้กับสกู๊ปพิเศษกับรองศศิการวัฒนจันทร์ครับ
สวัสดีค่ะพี่น้องประชาชนค่ะดิฉันศศิการวัฒนจันทร์ค่ะรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ ขณะนี้นะคะรัฐบาลกำลังเร่งติดตามและแก้ไขปัญหาราคาน้ำมันปาล์มอย่างใกล้ชิดค่ะเพื่อให้เกษตรกรชาวสวนปาล์มมีรายได้ที่เป็นธรรมและสามารถดำรงชีวิตได้อย่างมั่นคงค่ะโดยล่าสุดนะคะกระทรวงพาณิชย์ได้ปรับราคารับซื้อผลปาล์มน้ำมันหน้าโรงงานสกัดจากกิโลกรัมละ5บาทมาเป็นกิโลกรัมละ 5.20 บาทค่ะซึ่งก็ได้มีผลตั้งแต่วันที่31พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ นอกจากนี้นะคะยังได้มีการหารือกับผู้ผลิตน้ำมันปาล์มบรรจุขวดและห้างค้าปลีกทั่วประเทศเพื่อให้ปรับลดราคาน้ำมันปาล์มขวดลงมานะคะให้สอดคล้องกับต้นทุนปัจจุบันค่ะซึ่งขณะนี้ค่ะก็ปรับลดลงมาอยู่ที่ไม่เกิน50บาทต่อขวดแล้วค่ะสาเหตุก็เนื่องมาจากว่าสต็อกน้ำมันปาล์มเก่าที่มีต้นทุนสูงเนี่ยได้ทยอยหมดลงแล้วค่ะ สำหรับการแก้ปัญหาในระยะยาวค่ะรัฐบาลโดยนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาครองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานผนึกกำลังกับนายเอกนัฏพร้อมพันธ์ค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมกำลังผลักดันร่างพระราชบัญญัติส่งเสริมอุตสาหกรรมปาล์มน้ำมันโดยที่มีการนำโครงสร้างมาจากพรบอ้อยและน้ำตาลทรายที่เคยประสบความสำเร็จมาก่อนนะคะซึ่งก็มีการปรับให้เหมาะกับอุตสาหกรรมปาล์มน้ำมันของไทยค่ะซึ่งตอนนี้นะคะคุณอรรถวิชช์สุวรรณภักดีค่ะประธานคณะกรรมการเพื่อยกร่างกฎหมายส่งเสริมปาล์มน้ำมันกระทรวงพลังงานและประธานคณะที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมค่ะก็เพิ่งยกร่างเสร็จหมาดๆและกำลังจะเตรียมเข้าสู่การทำประชาพิจารณ์ค่ะก่อนที่จะนำร่างนี้เข้าครม.และกระบวนการของรัฐสภาซึ่งก็คาดว่าจะได้เร็วที่สุดเราได้ใช้เร็วที่สุดประมาณกลางปี 2569 หรือว่ากลางปีหน้าค่ะซึ่งร่างกฎหมายฉบับนี้นะคะก็เป็นข่าวดีของพี่น้องชาวสวนปาล์มทั่วประเทศค่ะเพราะว่าจะช่วยเปลี่ยนปาล์มจากพืชที่มีราคาผันผวนให้กลายเป็นพืชเศรษฐกิจที่มั่นคงและยั่งยืนทั้งระบบค่ะโดยที่ชาวสวนปาล์มจะไม่ได้มีรายได้แค่จากการขายผลผลิตเท่านั้นนะคะแต่ว่ายังมีโอกาสได้รับส่วนแบ่งจากผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปต่อจากน้ำมันปาล์มอีกด้วยค่ะ ถามต่อค่ะว่าแล้วใครจะได้ประโยชน์จากกฎหมายฉบับนี้บ้าง ทั้งเกษตรกรและผู้ประกอบการจะได้รับประโยชน์ร่วมกันจากกฎหมายฉบับนี้นะคะ ภายใต้แนวคิดอุตสาหกรรมนำเกษตรค่ะ ถามต่อค่ะว่าแล้วชาวสวนปาล์มจะได้อะไรบ้างล่ะ ประโยชน์สำหรับชาวสวนปาล์มที่จะได้รับนะคะ ก็เช่น มีสำนักงานอุตสาหกรรมปาล์มน้ำมันคอยดูแลทั้งระบบ มีระบบประกันรายได้ ไม่ต้องรีบตัดปาล์มขายในช่วงที่ราคาต่ำค่ะ นอกจากนี้ก็มีการได้รับส่วนแบ่งจากผลิตภัณฑ์แปรรูป ไม่ใช่แค่ผลปาล์มสดเท่านั้นค่ะ และมีระบบชั่งน้ำหนักที่วัดเปอร์เซ็นต์น้ำมันที่เป็นธรรมแล้วก็สามารถตรวจสอบได้ค่ะ ในส่วนของผู้ประกอบการเองนะคะ ก็จะได้ประโยชน์เช่นกันค่ะ เช่นได้วัตถุดิบที่มีคุณภาพ ไม่ต้องแย่งกันซื้อนะคะ มีการแข่งขันที่ยุติธรรมบนมาตรฐานเดียวกัน มีระบบการผลิตและต้นทุนที่มีเสถียรภาพมากขึ้น เพราะวันนี้ค่ะ ปาล์มจะไม่ใช่แค่พืชอาหารอีกต่อไป แต่ว่ากำลังจะกลายเป็นพืชพลังงานที่สำคัญของประเทศค่ะ การวางระบบที่ดีจึงไม่ใช่แค่การแก้ปัญหาราคาในชั่วครั้งชั่วคราวนะคะ แต่คือการวางรากฐานให้คนตัวเล็กๆ ให้ชาวสวนปาล์มทั้งประเทศ ได้เติบโตไปพร้อมกับอุตสาหกรรมทั้งระบบอย่างยั่งยืนค่ะ
ลาไปก่อนนะครับ ติดตามรายการเสียงจากใจไทยคู่ฟ้าย้อนหลังได้เพียงคีย์คำว่าเสียงจากใจไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
คุณผู้ชมนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากนะคะ คลิปนี้นันลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ